อ๋อเหลือครั้งเดียวครั้งเดียว
มาค่ะ
เพราะฉะนั้นครับ
ก็มา
สุดท้ายท้ายสุดไม่มีเปิดเพิ่มแล้วนะครับขอให้เต็มที่
หนึ่งช้อนได้หนึ่งครั้ง
ในครั้งนี้นะครับ
ถ้าสี่ใบก็ช้อนได้สี่
ถ้าพร้อมแล้ว
รางวัลเลยนะคะ
เต็มที่นะครับอย่าเพิ่งอย่าบอกผมบอกเต็มที่ใจเย็นนะฮะเต็มที่เฉย
ขอยกกันเรียบร้อยแล้ว
เออนะฮะแล้วเวลาเวลาผมบอกเวลายกเนี่ยช่วยเช็คข้างๆนิดนึงนะฮะถ้าเขาทำหน้าเหม็นๆเนี่ยนะครับผมให้เอามือปิดนิดนึงนะกลิ่นมันจะแรงนิดนึง
อร่อยอร่อย
ยกครับผมยกครับอ้าว
อ๋อ
มาแล้วอย่าได้
อ่ายังไง
ให้มากที่สุดดีกว่าเท่าไหร่
อ่ะอันนี้
อันในสามคนนี้เท่าไหร่ครับ บอกราคาเดียวนะ
สอง
โต๊ะห้า
สองห้า
สองห้าสามพัน
โอ้สามพันคงต้องให้แล้วล่ะครับขออภัยนะฮะขออภัยนะครับผมถือว่าร่วมทำบุญกันนะครับขออภัยนะครับผม
สามพัน
เสื้อของน้องปออยู่ที่
สาม
สามพันบาทโอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะฮะ เรายังมีงานดีๆอย่างนี้อีกเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเหลือ
ตัว
นี่เดี๋ยว
มาที่นี่แล้วเลือกอะไรก็ได้
อ่านะครับ
เบเกอรี่สามอย่างร้อยนะคะ
อันนี้แถม
พี่น้องคะอร่อยอร่อย
เป็นตุ๊กตานะฮะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาทีละอย่างทีละอย่างเอาโอ้โหถอดเสื้อแค่ถอดเสื้อยังเร้าใจเลยโอ้โห
มีแต่ก้างครับอย่า
ดูเลย ขอดูหน่อย
ได้หลายวันนะคะ
เอาเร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 าเออนะฮะ
ถอดแล้ว
ถอดแล้วถอดแล้วต่อไปนะครับผมเราจะไม่ดูการถอดเสื้อเราจะข้ามไปให้น้องถอดกางเกงเลยนะครับ ไอ้บ้าอนาจารเอาถอดเสื้อเลยครับผมเฮ้ยโอ้โหดูครับ
เป็นเป็นก้างเป็นก้าง
เอามาพอแล้วพอแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวเซ็นกันสดๆเลยนะตรงนี้นะครับ เสื้อของน้องปอนะฮะขอบคุณมากๆนะครับผมร่วมทำบุญกัน สามพัน บาทนะครับกับทางแม่สมาคมแม่บ้านทหารบกของเรานะครับผมนะฮะ ก็ต้องบอกว่า เจ เอส แอล เราก็พากันไปทำบุญทุกที่นะครับผมแล้วก็ยังมีรายการดีๆอีกหลายรายการให้เราได้ติดตามกันเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะฮะรักพวกเราก็รัก เจ เอส แอล และรัก เจ เอส แอล อย่าลืมดูช่องเจ็ดและช่องห้าด้วย และดูช่องเจ็ดและช่องห้าอย่าลืมมาเล่นไข่เด็กในบูธเรา ไม่เกี่ยวอันสุดท้ายดูงงๆอันสุดท้ายดูงงๆนะฮะอ้าวมา นี่ เซ็นว่าขอบคุณมากครับ
ของ